สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์ทั้งหลายกันหืมมีตัวอะไรบ้างคะเนี่ย โอ้โห นี่เลย ตัวแรกเลยไดโนเสาร์สีเขียว dinosaur สีเขียว green สีเขียว โอ้โห ดูไปเลย อ่ะอันนี้ก็ไดโนเสาร์เหมือนกัน ไปวิ่งเล่นด้วยกันเลย let's go อ่า มาเลยตัวต่อไป นี่เลย กอริลล่า กอริลล่าสีดำกอริลล่า กอริลล่าเปิดตรงไหนนี่ โอ้โห กอริลล่าตัวใหญ่กว่าไดโนเสาร์อีก อ่าแล้วกอริลล่าเดินไปเลย เดินไปหาเจ้าช้าง อ่าตัวต่อไปนะคะ ช้าง elephant elephant ช้าง ช้างร้องยังไงนะ โอ้โห ช้างเดินเร็วนะเนี่ย นี่เลย แล้วยังมี นี่เลย ม้า horse ม้า อ้าว ม้าไม่มีถ่าน เอาตัวอื่นก่อนละกัน นี่เลย ม้าลาย zebra ม้าลาย โอ้โห ม้าลายวิ่งเร็วมาก คึกคักสุดๆไปเลย โอ้โห อ้าว ช้าง ช้างไปไหน ช้างกลับมาก่อน มาวิ่งกับม้าลายเร็ว โอเค เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย